ผมอันแน่ออนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ณบริเวณทางเข้าทุ่งไหหินนะครับ ด้านหน้าผมนะครับก็เป็นที่ตั้งที่เก็บค่าปี้นะครับของทุ่งไหหินนะครับ ในบริเวณนี้และตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้านะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก อันแน่ทัวร์ครับก็จะเก็บบรรยากาศณบริเวณทุ่งไหหิน
จะเอา
นะครับ ผมก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวชมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ แล้วก็จะให้รายละเอียดสำหรับการเดินทางในทริปนี้นะครับผม นะครับ ภาพช่วงที่ผมเดินเข้าไปอาจจะสั่นนิดนึง เพราะว่าอาจจะต้องเดินไกลสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ ผมจะให้ดูนะครับ อันนี้ถ้าใครที่เดินทางเข้ามาทุ่งไหหินนะครับ ก็จะต้องเสียค่าปี้นะครับ คนละ หนึ่งหมื่น กีบ นะครับ ที่นี่มีห้องน้ำมีร้านอาหารด้านหน้าครับ ก็จอนจะเดินเข้ามาปวดอะไรก็พยายามเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ในส่วนของนะครับพื้นที่ที่ทุ่งไหหินนะครับ จะมีสัญลักษณ์สีขาวกับสีแดง นะครับ สีขาวเนี่ยนะครับจะเป็นพื้นที่ที่ได้ทำการเก็บกู้ระเบิดไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ สีแดงนะครับ ถ้าผมอ่านแล้วไม่ผิดนะครับ ก็คือจะมีการเคลื่อนย้าย ลูกระเบิด วัตถุอะครับ น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ เคลื่อนย้ายอยู่แต่ว่าก็ผมไม่แน่ใจว่าปลอดภัยหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่าปลอดภัยแต่ว่าสีขาวน่าจะปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามีการเคลื่อนย้ายไปหมดแล้วนะครับ เอาประมาณว่าสีขาวครับ ปลอดภัย แล้วก็บริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณทางเดินนะครับ ไปยัง ลานทุ่งไหหิน นะครับ อันนี้ทัวร์ก็อยากให้ชมบรรยากาศตั้งแต่ทางเดิน ไปถึงลานทุ่งไหหินเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นทางเดินนะครับ แล้วก็จะมีป้ายบอกนะครับ จะยังไงยังไง นะครับ บริเวณนี้นะครับก็เป็นสมรภูมิรบเก่า นะครับ นะครับ ก็มีป้ายบอกครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณทุ่งไหหินด้านบนแล้วก็มีด้านล่างนะครับ ซึ่ง ที่นี่นะครับ จะมีพื้นที่ นะครับ ทั้งหมดน่าจะอยู่ยี่สิบห้าเฮกเกอร์นะครับ ถ้าผมอ่านเมื่อกี้มา แล้วก็มีไหหินทั้งหมด สามร้อยสามสิบสี่ ลูก อันนี้ข้อมูลด้านหน้าครับที่ติดตรงป้ายด้านหน้านะครับ เมื่อกี้ผมนั่งอ่านอยู่ แต่ว่ารายละเอียดของการเกิดทุ่งไหหินเนี่ย คนพื้นที่ก็บ่อยากให้ข้อมูล เพราะว่าเขาจะไม่ให้ข้อมูลเลย เพราะว่ามันเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนที่ว่าทางเขาจะรู้ เขาจะไม่ให้ข้อมูลที่ผิดๆกับพวกเรา ผมก็จะพูดเรื่องของประวัติศาสตร์ครับ ผมจะพูดเรื่อง บรรยากาศแล้วก็ความสวยงามณบริเวณทุ่งไหหินดีกว่านะ อย่างนี้ดีกว่า เอาละครับ ถึงแล้วลานทุ่งไหหิน แขวงเชียงขวาง เหนื่อยครับ เดินขึ้นเขามา โอ้วิวตรงนี้สวยครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณลานทุ่งไหหินด้านบนนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งนะครับ เป็นไหนะครับ เป็นไหหินโบราณ เห็นไหมครับ ด้านล่างก็เดินไปได้นะครับ ก็มีนักกลุ่มนักท่องเที่ยวเดินชมอยู่ เดี๋ยวผมคงพาเดินชมด้านล่างครับ อันนี้จะเป็นลานกว้างเลย แต่ผมยืนมาด้านบน ขึ้นมาด้านบน เพราะว่าผมอยากให้เห็นวิวด้านล่าง อันเต็มไปด้วยทุ่งไหหินด้านล่างครับ แต่ว่าเดี๋ยวตัวไหหินเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูในตรงนี้นะครับ ตอนนี้เป็นจุดชมวิวณบริเวณนี้ที่สวยแห่งหนึ่งนะครับ ที่ผมยืนอยู่ ผมซูมให้ดูครับ ผมพยายามทำมือให้นิ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งไหหินเต็มไปหมดเลย เห็นไหมครับ นู่นเลยนะครับ นี่ก็เป็นนี่เป็นนักท่องเที่ยวครับ คนไทยทั้งนั้นเลยครับที่มาเมื่อกี้ที่ผมเห็นนะครับ ชุดที่แล้วก็คนไทย ครับ บริเวณด้านนอกครับ ก็เป็นเส้นทางของหมู่บ้านนะครับ นะครับ ก็มีกองทัพทหาร เห็นไหมครับ อยู่ทางด้านนู้นนะครับ แล้วก็หลุมพวกนี้ผมไม่แน่ใจเกิดจากอะไรนะครับ แต่ว่าที่นี่แต่ก่อนเคยเป็นสมรภูมิรบ เมื่อครั้งเกิดสมัยสงครามโลกครับ เดี๋ยวผมให้ดูทุ่งไหหินด้านบนที่ผมยืนอยู่ดีกว่าครับ อันนี้เป็นไหหินขนาดใหญ่เลยนะครับ ก็มีข้อห้ามครับ อย่าเอาขยะมาใส่หรือว่าอาจจะไปยืนด้านบนครับ เพราะอาจจะทำให้เกิดความสูญเสียหรือเสียหายต่อทุ่งไหหินนะครับ อันนี้ก็จะมีคนดูแลอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ผมจะให้ดูนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือไหหินขนาดใหญ่เลยนะครับ จริงๆแล้วด้านในไม่มีอะไรครับ แต่ว่าผมอยากจะให้ดูนะครับ ลูกนี้เพราะว่าลูกนี้ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆอึ๊บอันนี้เหมือนโอ่งเลยครับ แต่ว่าด้านในก็มีน้ำเต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับ น้ำตกลงมาแล้วก็มีน้ำไหลตกเข้าไปในเต็มหมดเลยเห็นไหมครับ ไม่รู้ว่ากลัวข้างในก็เป็นนะครับ มีน้ำผมไม่เห็นเป็นด้านล่างก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่ว่าลูกนี้ครับ คือยังกักเก็บน้ำได้อยู่ ที่ผมถ่ายให้ดูครับ ดูลูกอื่นๆมั้งนะอ่าลูกที่ว่าอ่าโอเค ลูกนี้ไม่ใหญ่มากไม่สูงมาก เห็นไหมครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าลูกนี้น่าจะรั่วแล้วแหละ เพราะว่ากักน้ำไม่อยู่นะครับ แต่ว่ามีดินอยู่ข้างใน เขาจะมีลูกที่สามารถ เอ่อเหมือนจับใช้งานได้ดีเลย นะครับก็มีลูกที่ผมถ่ายดูครับเป็นลูก นี่ครับลูกใหญ่นะครับเก็บน้ำได้อยู่เลย นะครับเอาละครับ อันแน่ทัวร์ก็ให้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่เดินทางมาเที่ยวชม บริเวณแขวงเชียงขา แขวงเชียงขวาง เมืองโพนสวรรค์นี่ก็เป็นบริเวณทุ่งไหหินนะครับ มีแนวรั้วบอกเลยครับว่าจะเที่ยวจะไปได้แค่ไหนแค่ไหนแล้วอีกอย่างพื้นที่ตรงส่วนใหญ่ที่แบ่งนี้ก็เป็นพื้นที่ของชาวบ้านหรือ เป็นพื้นที่ที่ทำการแบ่งเขตอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านนี้ก็ยังมีอีกสองลูกครับไหหินนะครับก็ยังมีคนเดินไปดู นะครับแต่ก็เหมือนกับเป็นไหหินที่ล้มไปแล้ว นะครับ เหมือนกับว่า ไม่ได้ตั้งครับก็ถูกตั้งมานานแล้วก่อนก่อนที่ประวัติศาสตร์จะประวัติศาสตร์เราจะรับรู้ครับ ก็ไม่ได้ตั้งแบบ คือตั้งตาม ตามที่ว่าเออตั้งแต่ดั้งเดิมมาคือตอนแรกอาจจะตั้งตรงแล้วก็มีการลาดมีการยุบตัวของดินก็เลย เป็นรูปทรงประมาณนี้ครับ ประมาณนั้นนิดนึง อืมมีการถ่ายรูปเลยเนาะ สบายดี ด้านบนนี้บริการถ่ายรูปเลยเนาะ
แม่นแหละ
อ๋อไม่แล้วคือบริการถ่ายรูปเลยเนาะคอยคอยเบิ่งหน่อยเนอะ
เออได้แล้วบ่
โอ้ยลำยุกเนาะต่อสายไฟมาด้านล่างเนาะ
อือแม่นแหละ
เนาะ เนี่ยครับก็เป็นผู้สาวที่ให้บริการ บริการถ่ายภาพใครไม่มีกล้องถ่ายภาพก็รอรับได้เลยนะครับอันนี้ผมก็แนะนำครับก็มาได้เลยนะครับ ลืมกล้องอะไรไม่ต้องซีเรียสครับด้านบนมีการถ่ายรูปนะครับแล้วก็ปริ้นรูปให้ณตอนนั้นเลย รอรับได้เลยครับนึกว่าใครมาแอบอยู่มองได้ยินเสียงนะ <laughs> คนเยอะบ่
อืมก็เยอะอยู่
คนไทยหรือคนอีกอย่างคน
คนไทยเด้คนต่างประเทศ
lao คนต่างประเทศก็เยอะคน
คน lao
lao ก็เยอะเนาะ
อืม
อืม ปกติเสาร์อาทิตย์เยอะบ่
เออวันเสาร์วันเสาร์วันอาทิตย์เลยเยอะกว่า
แต่วันวันธรรมดานี่
เออก็ห้าบ่มาหลายปานเลยไปหาก็น้อย
อืม อืมภาพจักกีบเนี่ย
อันตามเอาตัวใหญ่ตัวน้อยมันมีหลายๆขนาดน่ะ
อืมหลายๆขนาดเนาะอยู่ที่เอาขนาดเนาะ
อืมหลายๆขนาด อันตัวนี้ละสิบพัน
นี่สิบพันเนาะ
แม่นแหละตัวนี้สิบห้าพัน
นี่สิบห้าพัน
ตัวนี้ใหญ่ๆนี่ละยี่สิบห้าพัน
สองห้าพันอ๋อก็บ่แพงเท่าใด
แม่นแหละ อืมก็ธรรมดา
ธรรมดาเนาะอืมไม่แพงครับ
แม่นแหละ
ที่นี่ก็มีบริการถ่ายภาพไม่แพงนะครับก็ดูครับก็จะมีนะครับให้ถ่ายภาพแล้วก็เก็บละเอียดเพื่อนำไว้กลับไปเป็นที่ระลึกนะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วผมแนะนำว่าเวลาเที่ยวครับเก็บภาพเป็นความทรงจำและเป็นที่ระลึกดีกว่า ครับอันแน่ทัวร์ครับก็ยินดีให้เป็นข้อมูลในการเดินทางกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับอันแน่ทัวร์ ฝากไว้นะครับที่บริเวณทุ่งไหหิน แขวงเชียงขวาง เมืองโพนสวรรค์อ่าอีกนิดนึง ผู้สาว นี่หลุมอีหยางแตะก่อนเคยเป็นหลุมระเบิดบ่
แม่นแหละดูระเบิดขุนกุ้ง
ระเบิดเก็บไปหมดแล้วเด้อ
เออเก็บหมดแล้ว
ก็คือนี่คือเป็นหลุมระเบิดเนาะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเนาะ อืมนะคะโอเคกำลังจะลาพอดีครับก็ถามผู้สาวผู้สาวบอกเป็นหลุมระเบิดผมคิดว่าที่แต่ก่อนที่โดนลูกระเบิดนี่ก็อาจจะทำให้หินพวกนี้กระจัดกระจายแล้วก็ รูปทรงก็เลยแบบแตกไปบ้างหรืออาจจะแบบว่ากลิ้งไปบ้างเงี้ยเพราะว่าแรงระเบิดเห็นไหมครับอันนี้ก็คือเก็บกู้ไปแล้วลึกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกนิดนึง นี่ครับอันนี้ก็พื้นเรียบนะครับแล้วก็ถ้าเดินมาก็ลึกอย่างเงี้ย นะครับเมืองลาวเนาะอากาศดี ครับ ก็เป็นข้อมูลในการเดินทางกินเที่ยวนอนออนไลน์กับอันแน่ทัวร์ครับเราก็ยินดีให้เป็นข้อมูลครับสำหรับคนที่เดินทางมาท่องเที่ยวแบบเราครับ ผมหมุนวิวให้ดูครับ สามร้อยหกสิบองศา บรรยากาศทุ่งไหหินณแขวงเชียงขวางไปแล้วครับ